สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของ บ้านจานตำบลหนองม้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองม้า นี่คือบ้านจานตำบลหนองม้า อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขวามือก็เป็น โรงเรียนนะครับ โรงเรียน บ้านจานนั่นเองนะครับ บ้านจานตำบลหนองม้าอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับอำเภอเลยนะครับหมู่บ้านที่อยู่ติดกับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ เป็นเส้นทาง ที่จะลัดออกไปยังอำเภอบึงบูรได้นะครับไปทางบ้านหนองคูได้นะครับ ข้างหน้าที่มองเห็นเป็นแยกก็เป็นอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านจานตำบลหนองม้า อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกไฟแดงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ถ้าตรงขึ้นไปก็ไปยังศูนย์ราชการของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับไป ที่ว่าการอำเภอไปสถานีตำรวจไปโรงเรียนอนุบาลโพธิ์ศรีสุวรรณได้นะครับเลี้ยวขวา ก็ไปอำเภอรัตนบุรีนะครับไปแยกอีเซ ไปอำเภอรัตนบุรีนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปแยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยแล้วก็ไปเมืองศรีสะเกษหรือว่าตัวจังหวัด ศรีสะเกษนั่นเองครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็คือบรรยากาศของบ้านจานแล้วก็ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ